สามสายน้ำแห่งอนาคตสังคมไทย ตอน เราร่วม การเลือกตัดสินใจของคนไทย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ทั้งสามด้าน ได้แก่ วิกฤตการณ์การเมือง การปกครอง วิกฤตเศรษฐกิจ และทรัพยากรธรรมชาติ วิกฤตสังคม และวัฒนธรรม คือปัจจัยที่กำหนดภาพอนาคตของสังคมไทย ผลจากการตัดสินใจเลือก พฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งของคนไทย จะส่งผลต่อภาพอนาคตของสังคม เสมือนสายน้ำที่แยกออกเป็นสามแพร่ง ตามการตัดสินใจเลือกของสามพฤติกรรม ภาพอนาคตนี้ คนส่วนใหญ่เลือก เราร่วม และมีตัวอย่างความสำเร็จของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากเราร่วมจำนวนมากพอจนสังคมเริ่มเห็นความเป็นไปได้ของแนวทางใหม่ที่สามารถแก้ไขปัญหาสังคมที่ซับซ้อนมากขึ้นในแบบที่เราสู้และเราเฉยไม่สามารถหาทางออกได้ ในระยะแรกสถานการณ์การเมืองการปกครองยังคงวนเวียนอยู่ในวงจรเดียวกับเราสู้จนเมื่อคู่ขัดแย้งเกิดการยอมรับสถานการณ์ที่ไม่มีใครชนะเบ็ดเสร็จข้อเสนอของฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้รับการยอมรับจากฝ่ายค้านและภาคประชาชนในขณะที่ฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้รับคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งมากพอที่จะดำเนินการจัดตั้งรัฐบาล ภาวะก้ำกึ่งทำให้ประเทศชาติไม่สามารถพัฒนาได้โครงการเกือบทุกโครงการสะดุดโดยเฉพาะประเด็นด้านการจัดการน้ำและโครงการลงทุนด้านการคมนาคมขนาดใหญ่ของภาครัฐที่นำมาเสนอขับเคลื่อนใหม่อีกรอบก็ไม่สามารถผลักดันได้สำเร็จเนื่องจากเกิดการตรวจสอบและคัดค้านโครงการอย่างมากจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจนไม่อาจเดินหน้าต่อได้เกิดแรงต้านจากภาคประชาชนที่ลุกฮือขึ้นมาตรวจสอบและนำเสนอข้อมูลความไม่ชอบมาพากลของโครงการต่างๆตลอดจนผลกระทบต่อระบบนิเวศและวิถีวัฒนธรรมของชุมชนอย่างจริงจัง ทุกภาคส่วนมีความกังวลถึงสถานการณ์ของประเทศและพยายามตั้งคณะทำงานที่มีตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆเข้าร่วมพิจารณาหาทางออกของประเทศเกิดการรณรงค์ให้ประชาชนเข้าร่วมและแสดงออกทางความคิดเห็นหลายวิธีโดยที่สื่อออนไลน์เข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนและแสดงความคิดเห็นเพิ่มมากขึ้นคู่ขนานไปกับการเคลื่อนไหวภาคประชาชนเวทีกลุ่มเราสู้กลุ่มต่างๆล้วนนำเสนอทางออกมากมายแต่ไม่อาจลงตัวกันได้จนนำไปสู่ความพยายามในการหารูปแบบการทำงานร่วมกันในรูปแบบใหม่ๆสถานการณ์การเมืองเดินมาใกล้ถึงทางตันจุดเปลี่ยนด้านการเมืองการปกครองเกิดจากความพยายามหาทางออกโดยการสร้างเวทีเราร่วม ซึ่งยกระดับจากเวทีสร้างความปรองดองหลากหลายเวทีที่เคยมีความพยายามมาแล้วสู่เวทีการทำงานร่วมกันอย่างเปิดใจและยอมรับความคิดเห็นของกันและกันนำไปสู่ทางออกของประเทศจากการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างและความพยายามของภาคประชาชนที่กดดันให้มีการเปิดเวทีเจรจาที่มีความเป็นกลางและได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายสอดรับกับตัวอย่างความสำเร็จซึ่งเกิดจากความพยายามสร้างให้เกิดการแก้ปัญหาแบบเราร่วมของภาคประชาชนในทุกมิติเพราะปัญหาของสังคมไทยที่แท้จริงแล้วนั้นนอกจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองแล้วยังมีปัญหาด้านเศรษฐกิจทรัพยากร สิ่งแวดล้อม สังคม และวัฒนธรรม ซึ่งกำลังเดินหน้าไปสู่ทางตัน ทุกฝ่ายจึงเห็นตรงกันว่าต้องเข้ามาร่วมกันเพื่อหาทางออกจากปัญหาต่างๆ ความเข้มแข็งของภาคประชาชนเริ่มจากพลังเราร่วมของคนรุ่นใหม่ในการสร้างนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นจากการกระจายตัวไปในหลากหลายมิติผ่านการสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย เกิดการเรียนรู้และถ่ายทอดวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่น ร่วมกับการพัฒนาที่เท่าทันกระแสของคนรุ่นใหม่ที่มีทัศนคติบวกและต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่า การเชื่อมโยงของกลุ่มคนในมิตินวัตกรรมใหม่ได้รับการขยายผล เกิดเป็นการสร้างสำนึกพลเมืองที่มีพลังขึ้นมาอย่างชัดเจน พัฒนาการของสังคมไทยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของคนตัวเล็กๆที่เปลี่ยนแปลงการให้คุณค่าตามกระแสบริโภคนิยม มาสู่การให้คุณค่าใหม่ของการเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม พลังของคนตัวเล็กๆที่เชื่อมประสานผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์เกิดชุมชนซ้อนชุมชน คือชุมชนทางกายภาพปกติ กับชุมชนทางอินเทอร์เน็ตที่เป็นชุมชนที่เชื่อมต่อกันในประเด็นต่างๆและบุคคลที่คิดร่วมกันทำให้เกิดการกระจายอำนาจอย่างเป็นรูปธรรมหันมาจับมือร่วมกันสู้เพื่อแนวทางเราร่วมจนสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากล่างสู่บนสถานการณ์และความวุ่นวายทางการเมืองกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ลุกขึ้นมามีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเพราะรู้สึกว่าไม่ไหวกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่เกิดการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจังโดยริเริ่มของภาคเอกชนจากนั้นชุมชนท้องถิ่นและภาคส่วนอื่นๆเข้าร่วมในแนวทางของการร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบอย่างแท้จริงสังคมเริ่มให้คุณค่ากับการศึกษาเพื่อสร้างสำนึกพลเมืองมากขึ้นจากพลังของคนรุ่นใหม่ที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้างการศึกษารูปแบบใหม่สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นการศึกษาที่เกิดจากการต้องการของผู้เรียนเป็นผู้กำหนดคนกลุ่มที่ได้รับการปลูกฝังจิตสำนึกด้วยกระบวนการศึกษาใหม่นี้เริ่มเข้ามีส่วนร่วมในการแสดงพลังชี้นำสังคม ในด้านเศรษฐกิจความผันผวนจากระบบเศรษฐกิจโลกส่งผลกระทบถึงเศรษฐกิจในประเทศในขณะที่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมเพิ่มมากขึ้นสังคมไทยยังถูกซ้ำเติมจากภัยพิบัติธรรมชาติอยู่ตลอดเวลา ทั้งน้ำท่วมและภัยแล้งรุนแรงทุกปีเกษตรกรสูญเสียผลผลิตทางการเกษตรไปกับสภาพอากาศที่ผันผวนจนต้องสูญเสียที่ดินทำกิน ที่ดินเปลี่ยนมือไปกับนายทุนและชาวต่างชาติมากขึ้น นอกจากสภาพเศรษฐกิจที่ถดถอยแล้วสังคมไทยยังต้องเผชิญกับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มตัวรัฐบาลต้องแบกรับภาระจากค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มมากขึ้นในขณะที่ครัวเรือนเองก็ตกอยู่ในภาวะเตี้ยอุ้มค่อมเพราะประชากรวัยทำงานต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวและต้องเลี้ยงดูบิดามารดาที่เกษียณแล้วขณะที่สถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมกำลังตึงเครียด จุดเปลี่ยนเกิดขึ้น หลังจากสังคมได้แสวงหารูปธรรมทางออกจากปัญหาความขัดแย้งที่ประสบความสำเร็จและพบว่ามีหลายชุมชนที่แม้มีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่าง หรือมีความเชื่อที่ต่างกัน ก็สามารถร่วมกันจัดการดูแลตนเองทั้งระดับครอบครัว และระดับชุมชน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และระบบนิเวศชุมชน แต่เส้นทางของการสะสมพลัง เราร่วมไม่ได้ดำเนินไปอย่างราบรื่น และไม่ได้เกิดอย่างรวดเร็ว มีทั้งความก้าวหน้า และบางครั้งก็ต้องยอมถอยหลัง ไม่ก่อให้เกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่เกิดขึ้นกระจัดกระจาย และค่อยๆสะสมพลังเราร่วมในหลายรูปแบบ ทั้งในรูปแบบชุมชนจัดการตนเอง ซึ่งสามารถดึงพลังเราร่วมจากกลุ่มต่างๆ ทั้งราชการ เอกชน และภาคประชาสังคม เข้ามาช่วยพัฒนาแผนรองรับการจัดการด้านสุขภาวะชุมชน ทั้งการดูแลผู้สูงอายุ การจัดการเรียน การศึกษา การคมนาคมขนส่งแบบร่วมกัน การดูแลแบ่งปัน ช่วยเหลือบรรเทาความขัดสน ด้านการให้บริการสาธารณสุขของผู้สูงวัยได้ ตัวอย่างการจัดการเศรษฐกิจชุมชน ในรูปแบบนี้ขยายตัวไปในวงกว้าง ผ่านการขับเคลื่อนขององค์กรเครือข่ายต่างๆ และการสื่อสารผ่านเครือข่ายออนไลน์ กลายเป็นหมุดของความยั่งยืนจากฐานรากที่เข้มแข็งพอดี ในวันที่เศรษฐกิจประเทศกำลังประสบปัญหา พร้อมกันนั้นชุมชนเหล่านี้นอกจากเป็นตัวอย่างของการจัดการตนเองแล้ว ยังสามารถดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระดับชุมชนไปพร้อมๆกัน สอดรับกระแสโลกที่เน้นการบริหารการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืน เมื่อเรามองย้อนกลับไป จึงพบว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างใหญ่ของสังคมไทยในทุกด้าน จนสามารถก้าวข้ามวิกฤตการณ์ทั้งสามประการ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ของความพยายามในการสร้างกระบวนการการทำงาน ร่วมกันในรูปแบบเราร่วมนั่นเอง